พรบกับป้ายภาษีหายทำยังไงดี ถ้าจะขอใหม่ใช้เอกสารอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับ ลองมาทบทวนกันก่อนว่าระหว่างพรบกับป้ายภาษีมันคืออะไรนะครับ อ่ะผมขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับ อันไหนพรบ อันไหนภาษีแยกออกไหมครับ โอเค ให้เวลาคิดสองวินาทีนะครับ อ่าหมดเวลานะครับ อันนี้เรียกว่าพรบนะครับ ส่วนอันนี้เรียกว่าป้ายภาษีหรือว่าป้ายวงกลมที่เราคุ้นเคยที่เรารู้จักนะครับ เรามาเริ่มมาที่พรบก่อนนะครับ พรบถ้าเกิดเราทำหายนะครับ ไม่ต้องไปแจ้งความนะครับ เพียงแต่เราต้องไปขอใหม่ที่สำนักงานกับตัวแทนกับนายหน้าหรือว่ากับโบรกเกอร์นะครับ ครั้งที่สองเราจะไม่ได้เอกสารตัวจริงนะครับ เราจะได้เป็นสำเนานะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องเคลมสินไหมนะครับ ในระบบนี่เขายังคุ้มครองปกตินะครับ เพียงแต่ว่าครั้งที่สองเราจะได้เป็นสำเนาแทนนะครับ อันนี้ก็จบไปในเรื่องของพรบนะครับ ทีนี้มาในเรื่องของป้ายภาษีอ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้ป้ายภาษีนะครับ ถ้าป้ายภาษีอันนี้หายเนี่ยเราต้องรีบไปแจ้งความทันทีลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ อย่ารีรอ อย่าปล่อยให้มันนานนะครับ เพราะว่าอาจจะมีมิจฉาชีพเก็บได้แล้วไปทำเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นมาอันนั้นเราจะเดือดร้อนนะครับ เวลาเราไปแจ้งความนะครับ เราต้องไปแจ้งความในท้องที่ที่เราทำหาย หายตรงไหนแจ้งความตรงนั้นอย่าลืมนะครับ ทีนี้ข้อมูลที่เราต้องเตรียมไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เราต้องเตรียมข้อมูลในเรื่องของทะเบียนรถด้วยว่า รถคันไหนที่ป้ายภาษีคันนี้ติดอยู่ที่ทำหายป้ายทะเบียนหมวดจังหวัดตัวเลขอะไรก็เตรียมไปให้หมดนะครับ และที่ขาดไม่ได้คือ ป้ายภาษีที่เราทำหายเนี่ยต่ออายุวันไหนหมดอายุวันไหนข้อมูลพวกนี้เราต้องเตรียมไปให้เจ้าหน้าที่เขาด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะถามนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราไปที่ขนส่งเดียวกันกับทะเบียนรถเรานะครับ อย่างเช่นรถเราทะเบียนจังหวัดระยอง เราก็ต้องไปที่จังหวัดระยอง จะไปแจ้ง ขอใหม่ที่จังหวัดชลบุรีแบบนี้ไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับในการขอป้ายภาษีใหม่มันจะมีสองกรณีนะครับ กรณีแรกคือถ้าเกิดรถเราติดไฟแนนซ์อยู่นะครับ กรณีนี้นะครับให้เราถ่ายสำเนาบัตรประชาชนของเราอะส่งส่งเรื่องให้ไฟแนนซ์เลยนะครับ เราไม่ต้องมาทำเองนะครับเองแต่ว่าต้องแจ้งไฟแนนซ์หน่อยว่าอ๋อเราทำป้ายภาษีอะไรแบบนี้หายนะครับ เคสแบบนี้นะครับเราอาจจะมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ต้องพูดคุยกับไฟแนนซ์ว่าจะยังไงเท่าไหร่นะครับ ในกรณีที่สองนะครับ ถ้ารถเราไม่ได้ติดไฟแนนซ์ผ่อนอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ เอกสารเล่มตัวจริงอยู่กับเรานะครับ ในกรณีนี้นะครับให้เราไปที่ขนส่งแล้วเตรียมเอกสารหนึ่งใบบันทึกประจำวันแจ้งความที่เราแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับสองคือสำเนาบัตรประชาชนของเรานะครับสามนะครับรายการจดทะเบียนรถเอาไปทั้งเล่มจริงและสำเนาครับพอได้เอกสารทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ไปหาเจ้าหน้าที่ติดต่อ แล้วก็กรอกคำร้องเอกสารอะไรให้มันครบถ้วนนะครับ จ่ายค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้า บาทนะครับแค่นี้เองครับ เสร็จแล้วได้ป้ายภาษีนะครับ แล้วก็พรบมาใช้งานติดหน้ารถเก็บพกอะไรเรียบร้อยนะครับก่อนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์หากมีข้อสงสัยนะครับ เดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้แน่นอนนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ